สโมสร นักยุทธศาสตร์ การเมืองและการปกครองชั้นสูง เรื่อง การบริหารความขัดแย้ง เชิงสร้างสรรค์
ความขัดแย้งหมายถึงสถานการณ์ที่บุคคลหรือกลุ่มบุคคลตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไปมีความคิดเห็นความต้องการหรือความเชื่อที่ไม่ลงรอยกันส่งผลให้เกิดความรู้สึกขัดแย้ง ไม่พอใจหรือไม่สบายใจ ลักษณะของความขัดแย้ง มีบุคคลหรือฝ่ายอย่างน้อยสองฝ่ายที่เกี่ยวข้อง แต่ละฝ่ายมีความเชื่อค่านิยมหรือความต้องการที่แตกต่างกัน ฝ่ายที่เกี่ยวข้องรับรู้และตระหนักถึงความแตกต่าง ฝ่ายที่เกี่ยวข้องพยายามโน้มน้าวให้ฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนแปลง สาเหตุของความขัดแย้ง ความแตกต่าง เช่นความแตกต่างทางความคิดความเชื่อค่านิยมวัฒนธรรมประสบการณ์ การแย่งชิงทรัพยากร เช่นแย่งชิงเงินทรัพย์สินอำนาจ ความไม่เข้าใจ เช่นสื่อสารผิดพลาดตีความผิด ความรู้สึก เช่นอิจฉาโกรธเกลียด ผลของความขัดแย้ง ผลดี กระตุ้นให้เกิดการคิดริเริ่มหาวิธีแก้ปัญหาพัฒนาความสัมพันธ์ ผลเสีย ส่งผลต่อสุขภาพจิต ความสัมพันธ์ผลงานการทำงาน วิธีการจัดการความขัดแย้ง การหลีกเลี่ยง เหมาะสำหรับความขัดแย้งที่ไม่สำคัญ การประนีประนอม หาจุดกึ่งกลางที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ การแข่งขัน มุ่งเอาชนะฝ่ายตรงข้าม การร่วมมือ หาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ การประนีประนอม หาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายเสียสละบางส่วน ตัวอย่างความขัดแย้ง ความขัดแย้งในครอบครัว เช่นทะเลาะกันเรื่องเงินการเลี้ยงลูก ความขัดแย้งในที่ทำงาน เช่นทะเลาะกันเรื่องงานความรับผิดชอบ ความขัดแย้งทางการเมือง เช่นความขัดแย้งระหว่างพรรคการเมือง ความขัดแย้งทางศาสนา เช่นความขัดแย้งระหว่างศาสนา การจัดการความขัดแย้งที่ดี ควรใจเย็น ควรเปิดใจรับฟัง ควรพยายามเข้าใจมุมมองของฝ่ายตรงข้าม ควรสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ควรมุ่งหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ แหล่งข้อมูล ลิงก์ไปที่ อี แอล ซี ที จี ดอท เอส เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ลิงก์ไปที่ โอจา ดอท คอย ดอท จี โอ ดอท ที เอช ลิงก์ไปที่ มีเดีย ดอท สโต ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หมายเหตุ ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน สิ่งสำคัญคือต้องเรียนรู้วิธีจัดการความขัดแย้งอย่าง constructive
ระดับและประเภทความขัดแย้ง
ระดับของความขัดแย้ง ความขัดแย้งสามารถแบ่งออกได้ตามระดับ ดังนี้ ระดับบุคคล เกิดขึ้นภายในตัวบุคคล เช่นการตัดสินใจที่ยากลำบากความขัดแย้งทางจริยธรรม ระดับระหว่างบุคคล เกิดขึ้นระหว่างบุคคลสองคนหรือมากกว่า เช่นทะเลาะกันเรื่องเงินการเลี้ยงลูก ระดับกลุ่ม เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มคนสองกลุ่มหรือมากกว่า เช่นความขัดแย้งระหว่างแผนกในองค์กร ความขัดแย้งระหว่างประเทศ ระดับสังคม เกิดขึ้นในระดับสังคม เช่นความขัดแย้งทางศาสนา ความขัดแย้งทางการเมือง ประเภทของความขัดแย้ง ความขัดแย้งสามารถแบ่งออกได้ตามประเภท ดังนี้ ความขัดแย้งด้านความคิด เกิดจากความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เช่นทะเลาะกันเรื่องการเมือง ความขัดแย้งด้านผลประโยชน์ เกิดจากการแย่งชิงทรัพยากร เช่นแย่งชิงเงินทรัพย์สินอำนาจ ความขัดแย้งด้านความสัมพันธ์ เกิดจากความรู้สึกไม่เข้าใจกัน หรือความรู้สึกขัดแย้ง เช่นทะเลาะกันเรื่องเงินการเลี้ยงลูก ความขัดแย้งด้านโครงสร้าง เกิดจากโครงสร้างขององค์กรหรือสังคมที่ไม่เป็นธรรม เช่นความเหลื่อมล้ำทางสังคม สาเหตุของความขัดแย้ง สาเหตุของความขัดแย้งมีหลายประการ ดังนี้ ความแตกต่าง เช่นความแตกต่างทางความคิดความเชื่อค่านิยมวัฒนธรรมประสบการณ์ การแย่งชิงทรัพยากร เช่นแย่งชิงเงินทรัพย์สินอำนาจ ความไม่เข้าใจ เช่นสื่อสารผิดพลาดตีความผิด ความรู้สึก เช่นอิจฉาโกรธเกลียด โครงสร้าง โครงสร้างขององค์กรหรือสังคมที่ไม่เป็นธรรม เช่นความเหลื่อมล้ำทางสังคม ตัวอย่างความขัดแย้ง ความขัดแย้งในครอบครัว เช่นทะเลาะกันเรื่องเงินการเลี้ยงลูก ความขัดแย้งในที่ทำงาน เช่นทะเลาะกันเรื่องงานความรับผิดชอบ ความขัดแย้งทางการเมือง เช่นความขัดแย้งระหว่างพรรคการเมือง ความขัดแย้งทางศาสนา เช่นความขัดแย้งระหว่างศาสนา วิธีการจัดการความขัดแย้ง การหลีกเลี่ยง เหมาะสำหรับความขัดแย้งที่ไม่สำคัญ การประนีประนอม หาจุดกึ่งกลางที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ การแข่งขัน มุ่งเอาชนะฝ่ายตรงข้าม การร่วมมือ หาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ การประนีประนอม หาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายเสียสละบางส่วน แหล่งข้อมูล ลิงก์ไปที่ อี แอล ซี พี จี ดอท เอส เอส รู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ลิงก์ไปที่ โอจา ดอท คอย ดอท จี โอ ดอท ที เอช ลิงก์ไปที่ มีเดีย ดอท สโต ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หมายเหตุ ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน
ปัจจัยความขัดแย้ง ผลของความขัดแย้ง
ปัจจัยที่มีผลต่อความขัดแย้ง ปัจจัยส่วนบุคคล ความคิดเห็นและค่านิยม บุคคลที่มีความคิดเห็นและค่านิยมที่แตกต่างกัน มักมีแนวโน้มที่จะเกิดความขัดแย้งได้ง่ายกว่า บุคลิกภาพ บุคคลที่มีบุคลิกภาพที่ก้าวร้าว มุทะลุหรือชอบควบคุมผู้อื่น มักมีแนวโน้มที่จะเกิดความขัดแย้งได้ง่ายกว่า ทักษะการสื่อสาร บุคคลที่ขาดทักษะการสื่อสารที่ดี เช่นสื่อสารไม่ชัดเจนตีความผิดมักมีแนวโน้มที่จะเกิดความขัดแย้งได้ง่ายกว่า ความเครียด บุคคลที่กำลังเผชิญกับความเครียด มักมีอารมณ์ที่แปรปรวนควบคุมตัวเองได้ไม่ดีและมีแนวโน้มที่จะเกิดความขัดแย้งได้ง่ายกว่า ปัจจัยด้านความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ บุคคลที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับอีกฝ่าย มักมีแนวโน้มที่จะเกิดความขัดแย้งได้ง่ายกว่า การสื่อสาร การสื่อสารที่ไม่ดี เช่นสื่อสารไม่ชัดเจนตีความผิดมักเป็นสาเหตุสำคัญของความขัดแย้ง ความไว้วางใจ การขาดความไว้วางใจระหว่างกันมักเป็นสาเหตุสำคัญของความขัดแย้ง ความขัดแย้งในอดีต ความขัดแย้งในอดีตที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข มักเป็นสาเหตุของความขัดแย้งใหม่ ปัจจัยด้านบริบท ทรัพยากร การแย่งชิงทรัพยากรที่มีจำกัดเช่นเงินทรัพย์สินอำนาจมักเป็นสาเหตุสำคัญของความขัดแย้ง โครงสร้าง โครงสร้างขององค์กรหรือสังคมที่ไม่เป็นธรรม เช่นความเหลื่อมล้ำทางสังคมมักเป็นสาเหตุสำคัญของความขัดแย้ง วัฒนธรรม วัฒนธรรมที่แตกต่างกัน มักนำไปสู่ความเข้าใจผิดและความขัดแย้ง การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมักทำให้เกิดความไม่แน่นอนและความขัดแย้ง ผลของความขัดแย้ง ผลดี กระตุ้นให้เกิดการคิดริเริ่ม ความขัดแย้งสามารถกระตุ้นให้เกิดการคิดริเริ่ม หาวิธีแก้ปัญหาพัฒนาความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์ การแก้ไขความขัดแย้งอย่าง constructive นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ความขัดแย้งสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก เช่นการแก้ไขปัญหาที่ไม่เป็นธรรม ผลเสีย ส่งผลต่อสุขภาพจิต ความขัดแย้งสามารถส่งผลต่อสุขภาพจิต ส่งผลต่อความสัมพันธ์ ความขัดแย้งสามารถส่งผลต่อความสัมพันธ์ ส่งผลต่อผลงาน ความขัดแย้งสามารถส่งผลต่อผลงาน นำไปสู่ความรุนแรง ความขัดแย้งที่รุนแรงอาจนำไปสู่ความรุนแรง แนวทางการจัดการความขัดแย้ง การหลีกเลี่ยง เหมาะสำหรับความขัดแย้งที่ไม่สำคัญ การประนีประนอม หาจุดกึ่งกลางที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ การแข่งขัน มุ่งเอาชนะฝ่ายตรงข้าม การร่วมมือ หาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ การประนีประนอม หาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายเสียสละบางส่วน แหล่งข้อมูล ลิงก์ไปที่ อี แอล ซี พี จี ดอท เอส เอส รู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
กระบวนการจัดการความขัดแย้ง
กระบวนการจัดการความขัดแย้ง การจัดการความขัดแย้งหมายถึงกระบวนการที่มุ่งหาทางออกที่ดีที่สุดต่อความขัดแย้ง โดยคำนึงถึงความต้องการของฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง กระบวนการจัดการความขัดแย้งโดยทั่วไปประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ระบุและวิเคราะห์ความขัดแย้ง ประเภทของความขัดแย้ง ความขัดแย้งด้านความคิด ความขัดแย้งด้านผลประโยชน์ ความขัดแย้งด้านความสัมพันธ์ ความขัดแย้งด้านโครงสร้าง สาเหตุของความขัดแย้ง ความแตกต่าง ความแย่งชิงทรัพยากร ความไม่เข้าใจความรู้สึก บุคคลที่เกี่ยวข้อง บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง ผลกระทบของความขัดแย้ง ผลกระทบต่อสุขภาพจิต ความสัมพันธ์ผลงาน สอง กำหนดเป้าหมาย เป้าหมายที่เป็นไปได้ หาทางออกที่ทุกฝ่ายพอใจ หาทางออกที่ทุกฝ่ายเสียสละบางส่วน หาทางออกที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ ความต้องการของแต่ละฝ่าย ข้อจำกัด สาม ระดมความคิด เทคนิคการระดมความคิด ความคิดสร้างสรรค์ การคิดนอกกรอบ สี่ ประเมินทางเลือก ข้อดีและข้อเสีย ความเป็นไปได้ ผลกระทบ ห้า ตัดสินใจและดำเนินการ การตัดสินใจ แผนการดำเนินการ การติดตามผล หก การประเมินผล ผลลัพธ์ที่ได้ ความพึงพอใจของฝ่ายต่างๆ บทเรียนที่เรียนรู้ เทคนิคการจัดการความขัดแย้ง การสื่อสาร การฟังอย่างตั้งใจ การพูดอย่างใจเย็น การใช้ภาษากาย การเจรจา การไกล่เกลี่ย การตัดสิน ตัวอย่างเครื่องมือสำหรับการจัดการความขัดแย้ง
Thomas Kilmann Conflict Mode Instrument, T K I. The Blake Mouton Grid. The Five Styles of Conflict Resolution.
แหล่งข้อมูล ลิงก์ไปที่ เอ็น ดอท วิกิพีเดีย ดอท ออร์ก ลิงก์ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อินดีด ดอท คอม ลิงก์ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลิงก์อิน ดอท คอม ลิงก์ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พีเพิลวูม ดอท คอม หมายเหตุ กระบวนการจัดการความขัดแย้งที่ดีที่สุด ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และบริบทของความขัดแย้ง สิ่งสำคัญคือต้องมีความอดทนเข้าใจและเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่น การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขความขัดแย้ง ฉันหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์
เทคนิคการจัดการกับความขัดแย้ง
เทคนิคการจัดการกับความขัดแย้ง มีเทคนิคการจัดการกับความขัดแย้งมากมาย ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และบริบทของความขัดแย้ง แต่ละเทคนิคมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป สิ่งสำคัญคือต้องเลือกเทคนิคที่เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆ เทคนิคการจัดการกับความขัดแย้งที่นิยมใช้ ได้แก่ หนึ่ง การสื่อสาร การฟังอย่างตั้งใจ ฟังอย่างตั้งใจและพยายามเข้าใจมุมมองของฝ่ายตรงข้าม การพูดอย่างใจเย็น พูดอย่างใจเย็นชัดเจนและสุภาพ การใช้ภาษากาย ใช้ภาษากายที่สื่อถึงความเปิดกว้างและความเคารพ สอง การเจรจา การระบุประเด็น ระบุประเด็นที่แท้จริงของความขัดแย้ง การแลกเปลี่ยนข้อมูล แลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา การหาจุดร่วม หาจุดร่วมที่ทั้งสองฝ่ายสามารถยอมรับได้ การประนีประนอม หาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายเสียสละบางส่วน สาม การไกล่เกลี่ย การคัดเลือกไกล่เกลี่ย เลือกไกล่เกลี่ยที่เป็นกลางและน่าเชื่อถือ การนำเสนอข้อเท็จจริง นำเสนอข้อเท็จจริงของความขัดแย้งอย่างเป็นกลาง การกระตุ้นการพูดคุย กระตุ้นให้ทั้งสองฝ่ายพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การหาทางออก ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายหาทางออกที่ยอมรับได้ สี่ การตัดสิน การคัดเลือกผู้ตัดสิน เลือกผู้ตัดสินที่เป็นกลางและมีความเชี่ยวชาญ การนำเสนอข้อเท็จจริง นำเสนอข้อเท็จจริงของความขัดแย้งอย่างเป็นกลาง การตัดสินใจ ผู้ตัดสินตัดสินใจตามข้อเท็จจริงและหลักความยุติธรรม ห้า การหลีกเลี่ยง การหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง การถอนตัว ถอนตัวออกจากสถานการณ์ที่ขัดแย้ง การประนีประนอม ประนีประนอมบางส่วนเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เทคนิคอื่นๆ การใช้มุกตลก ใช้มุกตลกเพื่อผ่อนคลายบรรยากาศ การใช้การเขียน เขียนจดหมายหรืออีเมลเพื่อสื่อสารความคิดเห็น การใช้การปรึกษานักบำบัด ปรึกษานักบำบัดเพื่อเรียนรู้วิธีจัดการกับความขัดแย้ง ตัวอย่างการใช้เทคนิคการจัดการกับความขัดแย้ง สถานการณ์ เพื่อนร่วมงานสองคนทะเลาะกันเรื่องการแบ่งงาน เทคนิคการสื่อสาร วิธีการ เพื่อนร่วมงานทั้งสองคนคุยกันอย่างใจเย็น ฟังอย่างตั้งใจและพยายามเข้าใจมุมมองของกันและกัน ผลลัพธ์ เพื่อนร่วมงานทั้งสองคนสามารถหาทางออกที่ยอมรับได้ และทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น สถานการณ์ ลูกชายวัยรุ่นทะเลาะกับพ่อเรื่องเวลาเคอร์ฟิว เทคนิค การเจรจา วิธีการ พ่อและลูกชายคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ระบุประเด็นที่แท้จริงของความขัดแย้ง แลกเปลี่ยนข้อมูลและหาจุดร่วม ผลลัพธ์ พ่อและลูกชายสามารถหาทางออกที่ยอมรับได้ และความสัมพันธ์ของพวกเขาดีขึ้น สถานการณ์ เพื่อนบ้านสองคนทะเลาะกันเรื่องเสียงรบกวน เทคนิค การไกล่เกลี่ย วิธีการ เพื่อนบ้านทั้งสองคนตกลงกันให้ไกล่เกลี่ยช่วยหาทางออก ไกล่เกลี่ยจะฟัง
ทักษะที่สำคัญในการจำกัดความขัดแย้ง
ทักษะที่สำคัญในการจำกัดความขัดแย้ง ทักษะที่สำคัญในการจำกัดความขัดแย้ง หมายถึงทักษะที่ช่วยให้บุคคลสามารถระบุ เข้าใจป้องกันและแก้ไขความขัดแย้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะเหล่านี้จำเป็นสำหรับทุกคนที่ต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและบรรลุเป้าหมาย ทักษะที่สำคัญในการจำกัดความขัดแย้ง ประกอบด้วย หนึ่ง ทักษะการสื่อสาร การฟังอย่างตั้งใจ ฟังอย่างตั้งใจและพยายามเข้าใจมุมมองของผู้อื่น การพูดอย่างใจเย็น พูดอย่างใจเย็นชัดเจนและสุภาพ การใช้ภาษากาย ใช้ภาษากายที่สื่อถึงความเปิดกว้างและความเคารพ การสื่อสารอย่างเป็นกลาง สื่อสารอย่างเป็นกลางไม่ลำเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สอง ทักษะการคิดวิเคราะห์ การระบุสาเหตุ ระบุสาเหตุที่แท้จริงของความขัดแย้ง การวิเคราะห์มุมมอง วิเคราะห์มุมมองของฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง การคิดอย่างมีเหตุผล คิดอย่างมีเหตุผลและตัดสินใจอย่างรอบคอบ สาม ทักษะการแก้ปัญหา การระบุปัญหา ระบุปัญหาที่แท้จริงของความขัดแย้ง การระดมความคิด ระดมความคิดหาทางออกที่เป็นไปได้ การประเมินทางเลือก ประเมินข้อดีและข้อเสียของทางเลือกต่างๆ การตัดสินใจ ตัดสินใจเลือกทางออกที่ดีที่สุด สี่ ทักษะการจัดการอารมณ์ การควบคุมอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ได้ดีไม่โมง่าย การอดทน อดทนต่อความกดดันและอุปสรรค การเห็นอกเห็นใจ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ห้า ทักษะการเจรจาต่อรอง การต่อรอง ต่อรองอย่างมีประสิทธิภาพ การประนีประนอม ประนีประนอมเพื่อหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ การสร้างความสัมพันธ์ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การพัฒนาทักษะการจำกัดความขัดแย้ง ทักษะการจำกัดความขัดแย้งสามารถพัฒนาได้ด้วยวิธีต่างๆ ดังนี้ การฝึกอบรม เข้าร่วมการฝึกอบรมเกี่ยวกับการจัดการความขัดแย้ง การอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเกี่ยวกับการจัดการความขัดแย้ง การฝึกฝน ฝึกฝนทักษะการจำกัดความขัดแย้งในสถานการณ์จริง การขอคำปรึกษา ขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการความขัดแย้ง ตัวอย่างการใช้ทักษะการจำกัดความขัดแย้ง สถานการณ์ พนักงานสองคนในทีมทำงานทะเลาะกันเรื่องวิธีการทำงาน ทักษะ การสื่อสารทักษะการแก้ปัญหา วิธีการ พนักงานทั้งสองคนคุยกันอย่างใจเย็น ฟังอย่างตั้งใจและพยายามเข้าใจมุมมองของกันและกัน พวกเขาระบุปัญหาที่แท้จริงของความขัดแย้ง ระดมความคิดหาทางออกที่เป็นไปได้ ประเมินข้อดีและข้อเสียของทางเลือกต่างๆ และตัดสินใจเลือกทางออกที่ดีที่สุด สถานการณ์ ลูกค้าไม่พอใจกับสินค้าและบริการของบริษัท ทักษะ ทักษะการสื่อสาร ทักษะการเจรจาต่อรอง วิธีการ พนักงานบริการลูกค้าฟังคำร้องเรียนของลูกค้าอย่างตั้งใจ แสดงความเห็นอกเห็นใจและขอโทษสำหรับความไม่สะดวก พวกเขาเสนอทางออกต่างๆ แก่ลูกค้า เช่นการคืนเงิน การเปลี่ยนสินค้า หรือการให้ส่วนลด ทักษะการจำกัดความขัดแย้งเป็นทักษะที่สำคัญสำหรับทุกคนที่ต้องการ
ทักษะการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง
ทักษะการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง การไกล่เกลี่ยความขัดแย้งเป็นกระบวนการที่บุคคลที่สามไกล่เกลี่ยเข้ามาช่วยเหลือคู่กรณีที่กำลังมีความขัดแย้ง หาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายพอใจโดยไม่ต้องตัดสินว่าใครผิดใครถูก ทักษะที่สำคัญสำหรับการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง ทักษะการสื่อสาร ไกล่เกลี่ยต้องมีทักษะการสื่อสารที่ดี สามารถฟังอย่างตั้งใจพูดอย่างชัดเจน และสื่อสารอย่างเป็นกลาง ทักษะการคิดวิเคราะห์ ไกล่เกลี่ยต้องมีทักษะการคิดวิเคราะห์ สามารถวิเคราะห์สถานการณ์เข้าใจสาเหตุของความขัดแย้ง และมองมุมมองของทั้งสองฝ่าย ทักษะการแก้ปัญหา ไกล่เกลี่ยต้องมีทักษะการแก้ปัญหา สามารถระดมความคิดหาทางออกที่เป็นไปได้ ประเมินข้อดีและข้อเสียของทางเลือกต่างๆ และช่วยให้คู่กรณีตัดสินใจเลือกทางออกที่ดีที่สุด ทักษะการจัดการอารมณ์ ไกล่เกลี่ยต้องมีทักษะการจัดการอารมณ์ที่ดี ควบคุมอารมณ์ได้ดีอดทนต่อความกดดัน และสามารถสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยสำหรับคู่กรณี ทักษะการสร้างความสัมพันธ์ ไกล่เกลี่ยต้องมีทักษะการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี สร้างความไว้วางใจกับคู่กรณีและช่วยให้พวกเขาสื่อสารกันอย่างมีประสิทธิภาพ ความเป็นกลาง ไกล่เกลี่ยต้องมีความเป็นกลางไม่ลำเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ความยุติธรรม ไกล่เกลี่ยต้องมีความยุติธรรมมุ่งหาทางออกที่เป็นธรรมสำหรับทั้งสองฝ่าย บทบาทของไกล่เกลี่ย ควบคุมกระบวนการไกล่เกลี่ย ไกล่เกลี่ยต้องควบคุมกระบวนการไกล่เกลี่ยให้เป็นไปอย่างราบรื่น สร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย ไกล่เกลี่ยต้องสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยสำหรับคู่กรณี ช่วยให้คู่กรณีสื่อสารกัน ไกล่เกลี่ยต้องช่วยให้คู่กรณีสื่อสารกันอย่างมีประสิทธิภาพ ระดมความคิดหาทางออก ไกล่เกลี่ยต้องระดมความคิดหาทางออกที่เป็นไปได้ ประเมินข้อดีและข้อเสียของทางเลือกต่างๆ ไกล่เกลี่ยต้องประเมินข้อดีและข้อเสียของทางเลือกต่างๆ ช่วยให้คู่กรณีตัดสินใจ ไกล่เกลี่ยต้องช่วยให้คู่กรณีตัดสินใจเลือกทางออกที่ดีที่สุด กระบวนการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง การเริ่มต้น ไกล่เกลี่ยจะอธิบายกระบวนการไกล่เกลี่ย กฎพื้นฐานและบทบาทของไกล่เกลี่ย การนำเสนอ คู่กรณีแต่ละฝ่ายจะนำเสนอมุมมองของตนเอง การตั้งคำถาม ไกล่เกลี่ยจะตั้งคำถามเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม การระดมความคิด ไกล่เกลี่ยจะระดมความคิดหาทางออกที่เป็นไปได้ การประเมินทางเลือก ไกล่เกลี่ยจะประเมินข้อดีและข้อเสียของทางเลือกต่างๆ การตัดสินใจ คู่กรณีจะตัดสินใจเลือกทางออกที่ดีที่สุด การยุติกระบวนการ ไกล่เกลี่ยจะสรุปผลลัพธ์ของการไกล่เกลี่ยและติดตามผล ประโยชน์ของการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง ช่วยให้คู่กรณีสื่อสารกัน การไกล่เกลี่ยช่วยให้คู่กรณีสื่อสารกันอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้คู่กรณีเข้าใจมุมมองของกันและกัน การไกล่เกลี่ยช่วยให้คู่กรณีเข้าใจมุมมองของกันและกัน ช่วยให้คู่กรณีหาทางออกที่ทั้งสองฝอ
สรุปการบริหารความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์
สรุปการบริหารความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ การบริหารความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ หมายถึงกระบวนการที่มุ่งหาทางออกที่ดีที่สุดต่อความขัดแย้ง โดยคำนึงถึงความต้องการของฝ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง กระบวนการบริหารความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์โดยทั่วไป ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ระบุและวิเคราะห์ความขัดแย้ง ประเภทของความขัดแย้ง ความขัดแย้งด้านความคิด ความขัดแย้งด้านผลประโยชน์ ความขัดแย้งด้านความสัมพันธ์ ความขัดแย้งด้านโครงสร้าง สาเหตุของความขัดแย้ง ความแตกต่าง ความแย่งชิงทรัพยากร ความไม่เข้าใจความรู้สึก บุคคลที่เกี่ยวข้อง บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง ผลกระทบของความขัดแย้ง ผลกระทบต่อสุขภาพจิต ความสัมพันธ์ผลงาน สอง กำหนดเป้าหมาย เป้าหมายที่เป็นไปได้ หาทางออกที่ทุกฝ่ายพอใจ หาทางออกที่ทุกฝ่ายเสียสละบางส่วน หาทางออกที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ ความต้องการของแต่ละฝ่าย ข้อจำกัด สาม ระดมความคิด เทคนิคการระดมความคิด ความคิดสร้างสรรค์ การคิดนอกกรอบ สี่ ประเมินทางเลือก ข้อดีและข้อเสีย ความเป็นไปได้ ผลกระทบ ห้า ตัดสินใจและดำเนินการ การตัดสินใจ แผนการดำเนินการ การติดตามผล หก การประเมินผล ผลลัพธ์ที่ได้ ความพึงพอใจของฝ่ายต่างๆ บทเรียนที่เรียนรู้ เทคนิคการจัดการกับความขัดแย้ง การสื่อสาร การฟังอย่างตั้งใจ การพูดอย่างใจเย็น การใช้ภาษากาย การเจรจา การไกล่เกลี่ย การตัดสิน ตัวอย่างเครื่องมือสำหรับการจัดการความขัดแย้ง
Thomas Kilmann Conflict Mode Instrument, T K I. The Blake Mouton Grid. The Five Styles of Conflict Resolution.
แหล่งข้อมูล ลิงก์ไปที่ เอ็น ดอท วิกิพีเดีย ดอท ออร์ก ลิงก์ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อินดีด ดอท คอม ลิงก์ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลิงก์อิน ดอท คอม ลิงก์ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พีเพิลวูม ดอท คอม หมายเหตุ กระบวนการจัดการความขัดแย้งที่ดีที่สุด ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และบริบทของความขัดแย้ง สิ่งสำคัญคือต้องมีความอดทนเข้าใจและเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่น การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขความขัดแย้ง ทักษะที่สำคัญในการจำกัดความขัดแย้ง ทักษะการสื่อสาร ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการจัดการอารมณ์ ทักษะการเจรจาต่อรอง ทักษะการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง ทักษะการสื่อสาร ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการจัดการอารมณ์ ทักษะการสร้างความสัมพันธ์ ความเป็นกลาง ความยุติธรรม ประโยชน์ของการไกล่เกลี่ยความ ประโยชน์เพิ่มเติมของการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง นอกเหนือจากประโยชน์ทั่วไปที่กล่าวไปแล้ว การไกล่เกลี่ยความขัดแย้งยังมีประโยชน์เพิ่มเติม ดังนี้ หนึ่ง ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย การไกล่เกลี่ยมักใช้เวลาน้อยกว่าและมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าการฟ้องร้องคดีในศาล สอง รักษาความสัมพันธ์ การไกล่เกลี่ยช่วยให้คู่กรณีสามารถหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ โดยไม่ต้องทำลายความสัมพันธ์ สาม เพิ่มการควบคุม คู่กรณีมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับทางออกของความขัดแย้ง สี่ เพิ่มความพึงพอใจ การไกล่เกลี่ยมักส่งผลให้คู่กรณีรู้สึกพึงพอใจกับผลลัพธ์มากกว่าการตัดสินคดีในศาล ห้า เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ การไกล่เกลี่ยสามารถช่วยให้คู่กรณีเรียนรู้ทักษะการสื่อสารและการแก้ปัญหา หก ลดความตึงเครียด การไกล่เกลี่ยสามารถช่วยลดความตึงเครียดและความขัดแย้ง เจ็ด ส่งเสริมความยุติธรรม การไกล่เกลี่ยสามารถช่วยให้มั่นใจได้ว่าทางออกของความขัดแย้งเป็นธรรมสำหรับทั้งสองฝ่าย แปด ปรับปรุงภาพลักษณ์ การไกล่เกลี่ยแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นขององค์กรที่จะแก้ไขความขัดแย้งอย่างสันติ